เลขที่ได้ คือเลขนี้ฮะ
มาแล้วครับ
จะ แจ้งมาทางผมแล้วเดี๋ยวผมถามให้นะฮะสวัสดีทุกท่านนะฮะอ๋ออยู่ญี่ปุ่นเลยเหรอครับโอเค
ตอนนี้กองฉลาดพัฒนะครับจะทำให้อาจารย์นอตตี้
ดูอยู่ญี่ปุ่นนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
จับธูป จับธูปที่อยู่ในพานหนึ่งอันนะครับนะเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับ เอฟ ซี ในรอบปีใหม่นี้นะครับ
ถ้าหากดูไลฟ์สดนี้แล้ว
จะได้ตัวไหนรอรุ้นนะครับกับกองฉลาดพัฒเรากับพี่น็อตนะครับพี่น็อต
ได้เลขที่ชอบแล้วนะฮะ ง่ายๆเลยครับเข้าไปที่ลอตเตอรี่พลัส ดอท คอม นะฮะหรือที่แอปตรงพัทก็ได้นะครับเข้าไปเลือกซื้อได้เลยช่วงนี้ทาง
ชื่อเดียวกับอาจารย์นอตตี้นะเป็นดารานะครับเนี่ย
ลอตเตอรี่พลัสเราลงลอตเตอรี่ทุกวันนะครับตามช่วงเวลาที่หน้าเพจเรากำหนดนะฮะ
อาจารย์นอตตี้จะจับตัวนี้นะครับเป็นเลขธูปของอาจารย์
มีใครชอบ เลขไหนกันบ้างครับในงวดนี้คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับสวัสดีครับคุณมาลัยครับ
ของ น็อตนะครับกองฉลาดพัฒโดยเฉพาะเลย
สวัสดีทั้ง หนึ่งพันห้าร้อย ท่านนะฮะณตอนนี้ฝากแชร์ออกไปด้วยนะครับ งวดที่แล้วเรามาไลฟ์สดกับอาจารย์นอตตี้ยอดดูรวมนะฮะทั้งหมด ห้าแสนสองหมื่น นะฮะขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณทุกท่านเลยนะฮะวันนี้อย่าให้น้อยหน้านะฮะวันอาทิตย์ว่างๆแบบนี้แชร์ออกไปเยอะๆนะครับเอาให้ทะลุล้านไปเลยครับวันนี้ ชอบเลขนะครับว่าสี่คู่กับอะไร
ไม่หลุดสัญญาณนะครับ
เตรียมตัวเตรียมตัวเข้า
จะดีที่สุดนะฮะนะเหมาะเหมาะสมกับการลงทุนในงวดท้ายปีมากที่สุดแล้วกัน
ออกรายการใหญ่นะครับประเทศแล้วเด้ออาจารย์นอตตี้กำลังจะออกรายการ
กดเครื่องขาวให้ด้วยนะบอก
สี่หกมาเยอะ
เครื่องขาว
ชอบสี่หกกันเยอะเลย ฟันเลขเจ็ดนะครับเจ็ดมาครับมาอยู่คู่กับห้านะฮะ มีใคร ถูกกันบ้างนะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยฮะเครดิตกันลี่นะฮะลอตเตอรี่ออนไลน์เพราะเราเพราะฉะนั้นเราไม่มีอั้นนะฮะ
ลอตเตอรี่ปัดมีอั้นไหม
ไม่มีฮะดูง่ายๆเลยนะครับ Facebook ของเรานะฮะ
อ่ะมาแล้วนะครับอาจารย์นอตตี้เราเข้าร่วมรายการแล้ว
Facebook จริง
มารอรุ้นเลขธูปที่อาจารย์นอตตี้จะจับให้กับ
จะต้องติดตามสองล้านสามแสนขึ้นไปนะครับ
กองฉลาดพัฒนะครับนะว่าจะได้เลขตัวไหน
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพี่
วันนี้
เลิกเข้าเรื่องแล้ว
ครับครับ
ลูกศิษย์มาเยอะมาก
ลูกศิษย์มาเยอะกว่าจะ
เยอะ
เข้ามาได้อันนี้ถ่ายรูปยังไม่เสร็จเลย
เมื่อกี้ เราเราก็ set up ทุกๆอย่างระหว่างนี้ไปหนึ่งชั่วโมงเต็ม
ใช่ใช่ครับ ครับ
คุณถ่ายรูป
ครับ
อย่างเดียวเลย
เดี๋ยวจะให้ทีมงานดับธูปเนาะเดี๋ยวทีมงานดับดับธูปให้หน่อยเนาะจะได้
ดับทูบดับทูบ
ครับผม
แบบไม่แสบตา
อ่ะอาจารย์นอตตี้มาแล้วเป็นสูตรเลย ถ้าหากใครที่เขาอยากจะบูชาพญานาคหรืออ่าอยากจะเป็นสายพญานาคเนี้ยอาจารย์แนะนำยังไงได้บ้างฮะ
ครับ ครับ ก็ปีหกเจ็ดเนี่ยปีงูใหญ่นะปีมะโรงเนี่ยก็บอกไว้เลยว่าเป็นปีแห่งนาคด้วยแหละนะครับก็ถ้า
ครับ
อยากบูชาเนี่ยเราก็สามารถไปไหว้ได้ทุกที่นะครับแล้วก็ที่สำนักเราก็เรียนเชิญยินดีต้อนรับนะครับเนาะก็ใครที่ดวงไม่ดีก็มาขอพรจะได้ดวงเฮงตลอดปีครับ
ครับ งวดที่แล้วเราไลฟ์สดกันด้านฝั่งนู้น
ด้านปู่องค์ดำ
อ่าปู่ปู่องค์ดำ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่าด้านหลังนี่คืออะไรครับ
ด้านหลังนี่คือองค์ปู่อนันตนาคราชแล้วก็
ไม่ได้พูดถึงงวดนี้นะฮะเราจะพูดถึงการคาดการณ์ในปีหกเจ็ดปีหน้า
ครับ
เลขไหนจะเป็นเลขเด่นสุดๆเลย
ถ้าสำหรับปีงูเนี่ยเลขงูใหญ่ด้วยก็เป็นเลขเก้าครับรองลงมาคือเลขเจ็ดผมว่าเก้าเนี่ยน่าจะเป็นเลขนำโชคทั้งปีเลย
อืม
ถ้าใครจะ ชอบแนวทางอะไรเนี่ยก็ผมบอกเน้นเก้ากับเจ็ดไว้เลย
เออ อ่าใครที่เป็นประเภทของการตามเลข
ถ้าตามเลขเสี่ยงดวงนะครับเลขมงคล
มีเก้าติดไว้เยอะๆอ่า
มีเก้าติดไว้เยอะแล้วงูตัวใหญ่เราจะใช้เลขเก้า
อืม
ถ้าเป็นตัวเล็กเราจะใช้เลขเจ็ดครับซึ่งพวกผมจะไม่ใช้เลขแปด
อืม อ่า
คือก้าวหน้ามากกว่าครับ
เก้าอ่าโอเคประมาณนี้นะฮะ
ครับ
อ่าตอนนี้ถ้าอยากถามอะไรอาจารย์นอตตี้นะเห็นกันเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ชอบสี่
ใช่ครับ
สี่เนี่ยมาจากอะไรไงฮะ
สี่นี่มาจากอ่าเป็นตัวเลขที่เราคำนวณกันไว้อยู่แล้วทุกงวด
ครับ
นะครับเหมือนงวดที่แล้วเจ็ดเนาะ
อืม
งวดนี้ก็เป็นสี่แล้วก็ฝันด้วยฝันดี
ฝันยังไงครับ
ก็คือจะมีรูปผู้หญิงที่อยู่หน้าสำนักนั่นคือคนที่สร้างที่นี่ก็คือพี่น้อยที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วตอนอายุสี่สิบแปดปีในฝันท่านมาบอกอย่างนี้เลย
อ่า อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลย
จ้า
ชัดเลยนะ
ชัดๆเลยครับแต่ว่าชีวิตจริงท่านก็เสียแล้วนะตอนอายุสี่สิบหกเมื่อสามปีที่แล้วท่านเป็นคนมาเป็นโยมอุปถากที่นี่นะครับอ่ะมา ตามหลักก็จะชอบอยู่สี่คู่นะครับ
ครับ
ถ้าหลักๆเลยที่สี่
อืม
ก็เลขเราก็จะมีสี่สอง
ครับผม
มีสี่ห้า
ครับผม
มีสองห้า
อ่า
แล้วก็มีสี่ศูนย์ครับ
เอ
สี่สองสี่ห้าสองห้าแล้วก็มีสี่ศูนย์ครับ
๊ โดดมาอยู่คู่หนึ่ง
ใช่ครับสองห้าเป็นตัวตัวกันไว้ตัวแถม
อ๋อตัวแถมนะฮะ
ครับตัวแถมตัวกันไว้
เลขสี่ ที่อาจารย์ชอบขอทวนสักนิดนะฮะสำหรับใครเพิ่งเข้ามาดูไลฟ์สดนะฮะก็คือมีสี่สอง
ครับ
สี่ห้า สองห้า สี่ศูนย์
ครับ
อันนี้เป็นแบบสองตัว ถ้าอยากให้อาจารย์แถมอีกสักหนึ่งตัวเป็นแบบเป็นเซตสามตัวเนี่ย
แถมสองคู่ครับ
ยังไงดี
อ่าก็สี่สองห้ากับสี่สองศูนย์ครับ
สี่สองห้า สี่สองศูนย์
ครับ
อ่าโอเคยังวนเวียนอยู่ในนี้นะ
ยังยงเวียนอยู่ในนี้แล้วก็สูตรที่เราคิดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราก็อาศัยปู่ช่วยด้วยก็มาปั่นยิ่งมายกมืออะไรอย่างเงี้ยจะมั่นใจขึ้นครับเพียงแค่คำนวณมันอาจจะไม่พอไม่งั้นทุกคนก็ทำได้ก็ต้องอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยด้วย
อ่า อ่ะโอเค ย้ำนะฮะว่านี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเออ
ใช่ใช่ครับความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับ
คือถ้าใครไม่ชอบไม่เป็นไรนะฮะ
ครับไม่เป็นไร
นะฮะก็ไม่ต้องตาม
ใช่ใช่
และไม่ต้องด่าด้วยนะครับ
<laughs>
เราก็แฟร์ๆกันเรามาแชร์ให้แบบเนี้ยเราไม่ได้ไปเก็บตังค์
ครับ ใช่ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไรหรอก
ครับอย่าอย่าด่าอาจารย์เลยภรรยาที่บ้านด่าก็พอแล้ว
<laughs> ปกติเป็นคนกลัวภรรยา
โอ้ถ้าหน้า
หนึ่งคู่หนึ่งอัน
หนึ่งอันเนาะครับหนึ่งคู่เนาะ
มันจะเป็นเลขอ่ามันจะเป็นเลขสองตัว
อืมอันนี้มีแค่สองตัวใช่ไหมครับ
เป็นธูป ใช่เลขธูปแบบสองตัวนะฮะรู้สึกอันไหนจับอันนั้นเลย
ครับ
เอาแล้วนะครับ
นะฮะ
วันนี้เนาะ
งวดนี้เลย
วินาทีสำคัญ
วันนี้เนาะ
อ่างวดนี้เลยนะฮะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะ
วินาทีสำคัญมาแล้ว
ครับ
ถ้าจุดเลย
อ่า
ถ้าเลขตรงเลขสวย
ประเด็นที่เราคุยกันตอนนี้
ขอให้มีสี่จุดแล้วมี
ครับ
ครบ
อืม
สี่เนี่ย
แล้ว
ครับ
นะฮะ
จุดหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เอายังไงดีเพื่อนๆในไลฟ์ เอาเลขธูปเลยไหม
สามพัน
ลุยเลยไหม
ห้าพัน
เออสักห้าพันเหรออาจารย์
ครับ
สักห้าพันเหรออ่ะถ้างั้นดึง
อ้าวรอ
ถ้างั้นดึงเออพูดได้ไหม
ได้ครับพี่พูดได้
อ่ะผมพูดให้นะ
อ่ะครับ
อ่ะโอเคมา
นี่จะเป็นเลขนี้เลยครับ
เจ็ด สี่ ห้า
ครับนี่คือเลขธูปแล้วมันชนกันอยู่ตำแหน่ง
อ่ะเข้าไปได้เลยนะครับที่ ลอตเตอรี่พลัส ดอท คอม นะฮะ
ผมก็ได้แล้วนะ <laughs> ครับทันทันพอดีทันพอดี
ได้แล้วใช่ไหมฮะ อ่ากี่ใบละจาน
ผมไปห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบใบ สองห้าศูนย์
ครับ
อ่ะเอาให้ไวเลย
มีคนทักมาจากสวิตเซอร์แลนด์ครับ
สองร้อยห้าสิบใบ
ครับพักนะฮะ
นี่ผมจะหยิบเออ
เออ
เดี๋ยวพอเราบอกไปหมดแล้ว
ลดละ อ่ะเพราะฉะนั้นไม่ไปเสียเวลาดีกว่าครับ
ครับ
อาจารย์นอตตี้รู้สึกกับเลขธูปไหนในสิบสองอันนี้
ครับ
ขอหนึ่งธูปครับ
มีคนถามทำไมใน โอ เอส ซื้อไม่ได้
ซื้อได้ครับที่ ลอตเตอรี่พลัส
จับแล้วนะครับ
ดอทคอม นะครับ
สี่ศูนย์ สี่สองมามีเฮนะครับสี่ห้าขอให้มีสี่ในนั้น
เอาแล้ว
ขอให้มีสี่อยู่ในนั้นเด้อ
ขำอะไรวะ
มีคนมีคนเข้าไปดูในเว็บเราแล้วบอกว่าหมดแล้วตัวสี่ห้า
ผมนี่แหละคนหนึ่งเอาหมด
<laughs> ทุ่มเจ็ดนาทีมีเติม
ไม่เป็นไรทุ่มเจ็ดนาทีนะฮะชุดสิบใบขึ้น
ครับ
เข้าตอนทุ่มเจ็ดนาที
อ่ะนะไปรอลุ้นเลขธูปกันเราจะได้เลขอะไร
ตั้งกลุ่มไว้
เจ็ดสี่ห้ากดลงเลยเลยครับ
จุดได้ยัง
ขออีกสักทีครับ ขาวขึ้นมา ธูปเราเป็นธูปหอมนะฮะ อ่าถ้างั้น
สบายดี
อ่า
ขอบใจหลายเด้อของเบิ่ง
นะเลขธูปเราก็ไหม้ลงไปเรื่อยๆแล้ว
พี่น้อง เพื่อนบ้านนี่เยอะจริงครับ
ทรงน่าจะเบิ้ลว่ะ
ตรงน่าจะเบิ้ล
ทรงน่าจะเบิ้ล
เบิ้ลอะไรเนาะ
เพราะเราไม่มีอีกแล้วใช่ไหมไม่ไก่
ไม่มีนะครับ
มีสองตัว
อ๋อ
มีสองตัวครับ เห็นแล้ว
น่าจะเบิ้ลนะครับ
อ่าก็
<laughs> มีคนถามรหัสสมาชิกอาจารย์อ่ะ
จะเอาไปเล่นเหรอเราให้อาจารย์อ่ะจุดให้ดูนะครับจะมาไม่มาไม่เป็นไรนะ
ครับ
นะฮะไม่ต้องไปซีเรียสชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ
ครับ
เลขที่ได้ คือเลขนี้ฮะ
มาแล้วครับ
ไม่เบิ้ลเนาะไปเนาะ
แต่
แต่เราจะตีง่ายครับ
แปด
เรา
แปดแปด
แปดแปดเนาะ
ครับ
มีแปดอยู่สองตัวก็ตีแปดสอง
แปดสองสองแปดได้นะครับที่การจอเลย
แปดแปดมีเท่านี้มีเท่านี้นะครับ แปดแปด
ครับเราตีแปดแปดนะครับ
แปดแปด
อ่า
แปดแปดก็ได้แล้วก็แปดสองสองแปด
อ่า
อ่า
ถ้าเราอยากตีตัวเหมือนก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งคือแปดสาม
แปดสาม
เพราะว่าแปดกับสามตัวเดียวกัน
แปดกับสามตัวเดียวกันเอ้า
อ่าครับก็จะได้ประมาณนี้อ่าแล้วใครยังไม่เล่นเบิ้ลนะครับ
เดี๋ยวที่นั้น
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
ก็คือ
มันจะอ่านได้หลายแบบนะ
แปดแปด
ครับอ่านหลายๆแบบครับ
อาจารย์นะ อ่าโอเค
เลขเบิ้ลเลขเบิ้ล
แปดแปดที่ออกมานะครับอาจารย์บอกว่ามันจะ
อ่ะขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อ่า
แล้วก็แปดกับสาม